ที่ที่ที่ขอรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ให้เรานะให้ให้เขามาซื้อถูกกับเรา นี่ <laughs> ให้ เอฟ ซี มาซื้อถูกกับเรา
นะครับ นี่ฮะก็ที่ได้เดินทางมาตรงนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วเนาะ
อันนี้ตัวนี้
อันนี้คือ ก็มีเจ้าภาพที่เขา
นั่นแหละเจ้าภาพนะ
พี่นี่ตัวนี้
เจ้า
พี่น้อย
พี่วัชระนี่
เออน้อยนะน้อยหินโคนนะ
พี่ หินโคนน่ะพี่นี่น่ะที่เราไปถ่ายทำ
นั่นแหละเขาสร้างถวายไง
อ๋อ
บ้านเขาอยู่นี่
พี่ที่เราไปแสดงหนังน่ะที่ว่าพี่โจพาไป
ใช่
โอ้สาธุ
อ๋อพี่วัชระน่ะ
อืมก็บ้านเกิดเขาอยู่นี่แหละ
บ้านเกิดเขาอยู่นี่
ก็ไปมาก็บุญพา
บ้านสะเดานี่แหละ
แกไปสร้างสร้างพวกนี้
วาสนาส่งนะครับก็ให้เราได้มาเจอ
ใช่ก็นั่นแหละ เขาเลยมาสร้างให้
นะครับ ก็เดี๋ยว
เขากดได้ไอ้ที่วัดวัดบ้านกรวดไงสามสิบล้านไง
บ้านเกิดเขาบ้านเกิดเขาอยู่นี่เนาะ
ก็ยังมีคนมาจุดธูปจุดไรเสียงเนาะ
อืม อืม
เป็นลักษณะหินนะครับที่
ไหนบ้าน
คือ
พูดครับปากทางเข้าเลย
ขุดเจอ
น้องสาวเขาก็เรียกอาจารย์การเพนไง
คุณเจอโดย บังเอิญ
น้องสาวเขาก็เล่น
ใช่ไหมลุงป๋อง
ใช่จุดโดยบังเอิญแล้วก็รู้ลักษณะของหินนะ
พี่วัชระแกแกจะสร้างอันนี้
ครับ
เราก็ไม่เคยเห็นนะหินอะไรจะมาเป็นแท่งโดยที่เหมือนคนแกะไว้
เป็น อืม ใช่ครับนี่พระอาจารย์แกก็มาให้ดูเนาะ
ว่ากดเจอในวัดนี่แหละ
เผื่อเราจะได้เป็นสะพานบุญ
เผื่อใครอยากมาก็ส่องดู
อืม จะมาชมนะครับนี่ก็ขออนุญาตท่านจะมาดูใกล้ๆนะ
อืม
เป็นเป็นเหมือนศิลาหลักที่เก็บมาไว้
เป็นเป็นหลักเนาะเป็นเป็นเหมือนหลักอ่ะ
รวม ใช่ครับ
อืม
ก็ทั้งหมดหก
หกเนี่ย <laughs> มาแล้ว
นะทั้งหมดหกหลัก
หกหลักก็แปลกอยู่นะ ทำไมถูกเลขถูกโฉลก
ศาลเจ้าพ่อหินนะ
ศาลเจ้าพ่อ
เป็นหลักศิลานะครับอย่างเงี้ยนะอุ้ยถ้ามาแล้วทำไมเห็นจังเลยสามตัวมึงคือ
แต่ครับ แน่
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ดูเห็นไหม
เข้าตาแล้ว
ก็งงๆตรงนี้
โอ้โอ้ทำไมมีเลขด้วย
อะไรนะลุงปอง <laughs>
มันจะมีเลข เขาอะไรผมมองมองไปอะไรผมมองเป็น ทำไมมองเป็นอะไรเนาะ เสร็จนี่
จะเข้าโกเราอีกหรือเปล่า
ก็ก็ไม่รู้ยังยังไม่เพ่ง
ไปข้างบนฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนี่มามองฝั่งนี้ก็เจอ
ถ้าเหมือนรอยคนปีนหรือเปล่าครับ
ปีน
แต่ไม้แห้ง
รอยคนปีนมันจะมีไอ้กลับหัวลงล่างก็มีเด็กน้อยก็มีมีหมด มันมีหลายแต่ว่าฝั่งนี้แต่มันเปลือกมันลอก
ครับ
ลอกหมดแล้ว
<laughs> มันลอกแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้าง
นี่ครับมันเหมือนเป็นรอยเท้าที่เหมือนเหมือนคนปีนแต่ถามว่ารอยเท้าขนาดนี้
อืม นี่ฝั่งนี้เยอะนี่ฝั่งนี้ก็มองเห็นเลยนี่ดูฝั่งนี้
เนี่ยครับเป็นรอยเท้าเดินเลยแต่ว่าเปลือกมันแห้งนะครับ
แต่ต้นตายแล้ว
ใช่ครับ
เพิ่งได้ปีที่แล้ว
นี่เป็นต้นอะไรครับ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
สบายใจนะ
อื
อืม
อันนี้จะเยอะ
ได้ ได้
ฝ่ายปรีเยอะบอก
อ๋อเป็นรอยทำไม
เออ ต้นห้ามซอยฟรีหน่อยมันเยอะ
เห็นนานแล้วใช่ไหมครับ
เออเหมือนเป็นรอยเนาะ
โอ้ยมัน ต้นนี้ร้อยกว่าปีแล้ว
น่าจะร้อยกว่าเพราะว่าดู
อ๋อยาย
เนื้อเนื้อ
แต่ก็ถึงเวลา
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับ
แต่ก่อนมันมีสองต้นมันอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งแต่มันตายไปก่อนเลยขุดออกแล้วต้นนี้
ครับ
อืมดูที่มันหล่นทับไงก็เลยปล่อยให้หล่นทับก่อนแล้วสร้างศาลใหม่
อืม
เราตอนจะตรึมมั้ง
อืม
นี่จะแบบอันนั้นตะเคียนบ่
เฮ้อันนี้ไม่ใช่ไม้ตะเคียนไม้ที่ ไม้แดง
อ๋อไม่ได้
ที่นี่
เนี่ยเป็นเป็นรอยเท้านะครับ
จีแดง
แต่ว่าต้อง ต้องดูใกล้ๆอ่ะ จะเป็นรอยเท้าแบบปีนขึ้นเดินขึ้นอ่ะ
เอาเป็นต้นไม้ตายก็จะเป็นจะเป็นเปลือกจะเป็นรอยเหมือนรอยเท้างั้นเลย
อันนี้ตะเคียน
รอยเท้าเดินเลยอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเปลือกไม่แห้งจะเห็นเป็นรอยเท้าแบบ มันมีนิ้วโป้งนิ้วโป้ด้วยนะ เนี่ยฮะ
มันมีมดทั้งเล็กทั้งใหญ่
ใช่ครับ มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เป็นรูปนิ้วเลยอ่ะ แล้วใครจะมาเหยียบอ่ะ
อืม
มันขึ้นไปทาง
ก็ไม่รู้ก็เป็นธรรมชาติเพราะว่า
มีกาฝากด้วยอ่ะ
ไม่เป็น เป็นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นไป
เหมือนปีนนะครับ เหมือนคน เอ๊ะ ใครจะมาเหยียบเล่นๆไม่ได้นะครับ ปีนขึ้นไปอย่างนี้มันต้องมีอะไร
ไม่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 เคยกล้าตัดเราให้มันลงมาตัวเอง
ใช่ค่ะ
แม้นบอกมันพังต้นให้มันพังก่อนนะ ถ้าสร้างใหม่เดี๋ยวก็ตกมาอีกมันก็พังอีกก็เลยปล่อยก่อน
มันจะโดนไหมเนี่ย
อืม
ก็นั่นแหละเสียจะโดน
เป็นรอยอย่างเงี้ยครับ แปลกมากนะครับ
ฮัลโหลจ้ะ ครับผม จ้าว่า
ดูดีๆ ถ้าใครจะมาดูนี่ก็เป็น
รอยเท้า
ครับ
แต่มันก็มองเห็น
โอ้เป็นจังไหนหิ้งบ่จ้ะ
เนี่ยครับ
เนาะ
ดูนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ขึ้นให้ดูนะครับเป็นรอยเท้าจริงๆ
กรุงไทยจ้ะ
ต้องมาดูด้วยตานะ ถึงจะ จะ จะรู้เลยครับ
ครับ
อันนี้ไอ้มองไม่ค่อยชัดหรอกครับ แต่ก็ถ่ายทอดให้ดูว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับ
สามสามหนึ่งจ้ะ
หรือว่าจะเป็นบุญวาสนานะพอดีเป็นสะพานบุญให้กับ
ศูนย์เจ็ดห้า
ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะได้มาชื่นชมด้วยตาของตัวเองเหมือนเป็นบุญวาสนาเก่า นะครับ ที่ได้มาชม ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงนะ ร้อยกว่าปี นะครับ นะครับ จะเป็นรอยขึ้นไป ก็เพิ่งตายนะต้นนี้
บอกผมกับของผมก็บ่ได้อยู่ข้างบนของผมลงบอก
แต่ก่อนก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ครับก็โอ้ เนาะ
จากวิชาผูกดวง
อืม
มันของ
นะ ชื่อผม
ว่างทองใจจึงนานแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรเช็คอีกก็ได้จ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยวุ่นปานใดแล้วมาวัดอยู่จ้ะเฮ็ดบุญอยู่
ตอนนั้นมันรกอยู่ยังไม่โล่งอย่างนี้หรอกอันนี้เขามาทำให้โล่งเฉย
ช่วยเหลือระหว่างเกิด ภัยด้านอุทกภัยอุทกภัยคือฝนตกน้ำท่วมอะไรลมแรงอะไรประมาณนี้ นะครับน้ำท่วมพูดง่าย กับบริจาคก็รู้สึกว่าจะมี รูป คนบริจาคในสองคนและผู้รับหนึ่งสอง คนแก่กับเด็กหรือเปล่า แล้ว
ครับ
รวมทั้งหมดคนมีสี่คน แล้วถุงบริจาคก็เห็นถุงเดียวเพราะอีกถุงหนึ่งโดนบัง และจะมีต้นมะพร้าวอ่ะสามต้นนี่เป็นปริศนาแล้วเริ่มมาเห็นมาแล้ว คนสี่คนนะ
ฮะ
ถุงอ่ะ ถ้าไม่สี่ก็สองหรือจะแบ่งหาบหรือเปล่าหวยเนาะ หาบ ถุงหิ้วถุงบริจาคนี่ก็เอามือจับก็ สื่ออะไรแล้ว หรือจะเป็นเลขห้าหรือเปล่า แต่เข้าใบเซียมซีแล้วนะ
อืม เซียมซีเซียมซีได้เลขอะไร
ไอ้สองห้านั่นเนี่ยเกิดเล่นๆนะยังไม่เอาจริงจังหรอก
อืม ยัง
ก็ต้นมะต้นต้นมะพร้าวมีสามต้น ลักษณะต้นมะพร้าวนี่ เป็นสามต้น
ปกติเคยเห็นไหมต้นมะพร้าวไม่ค่อยเห็นนะ
แต่ก็บางครั้งก็เห็นอยู่นะแต่มันจะรวมเยอะกว่านี้แต่ว่านี่มันทำไมเด่นสามต้นน่ะ
ต้นมะพร้าวจะ จะอยู่แถวชลบุรีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง อยู่โดดเดี่ยวอีกต้นหนึ่งเป็นคู่
ครับ
ก็อาจจะบ่งบอกอะไรละ นะครับก็ ถุงนี่ปกติถุงเนี่ยน่าน่าจะเป็นห้านะ ถุงหิ้วอ่ะ
เคยเจออยู่ใช่ไหมครับ
คำว่าถุงหิ้วอ่ะยังไงมันต้องเป็นห้า
ถุงหิ้ว
เพราะมือมือเราก็ไปจับ
มืออ่าเหมือนจับต้องอ่ะ
คือคืออันถุงหิ้วกับมือนี่โซนเดียวกัน
ครับ
แต่คนจะสี่คนแต่เขาแบ่งฝ่ายละสอง อืมโอ้สองห้าสองเหรอ แปลแบบพื้นพื้นเกิดเล่นๆเฉยๆนะอย่าไปจริงนะ
อะไรจะตรงกันแท้
ตรงกับเซียมซีอะตรงแล้วนะ
อืมลุงป๋องไม่เคยเสี่ยงเซียมซีมานาน
ไม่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 เคยไม่เคยไม่รู้
อยากรู้ว่าเลขอะไรแล้วเดี๋ยว
จำไม่ได้แล้วไม่รู้เคยเสี่ยงหรือเปล่าจำไม่ได้ครั้งแรกคิดอยากเสี่ยงเฉย
เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกัน
ๆ ครั้งแรกนะโอ้แล้วเลขถูกใจด้วย
<laughs> เลขอยู่ในใจ
อยู่เลขที่ชอบด้วยอืม
ครับ
ก็เบื้องต้นคงไม่มีอะไรนะครับถ้าบางคนอาจจะแปลได้แล้วล่ะ
นะครับเขาให้ดู
นับสี่นับสี่
เนี่ยให้ดูเกินๆหน่อยดูนะครับ
ถุงหิ้วอยู่กลาง ถุงหิ้วกับมือน่าจะเป็นนามเดียวกันนะ
ครับ
หิ้วกับมืออ่ะมือก็มีห้านิ้ว แต่คนเขาจะแบ่งเป็นฝ่ายเป็นสอง
อืม
ต้นมะพร้าวมีสามจุดเด่นก็มีแค่นี้นะ
ครับ
ต้นมะพร้าวถ้าเราดูเป็นสามต้นนี่ สามต้นนี่ถ้าเขาจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งแบบเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ระหว่าง แต่เขามารวมกันเนาะกวางกับกับเสาอะเห็นไหมเพราะว่าเสาไม่ไม่เป็นหนึ่งก็เป็นเจ็ดใช่ไหม
ครับ
กวางก็เป็นเก้าตายตัวกลายเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเห็นไหม ก็ถือว่าอันนี้ไม่รู้เขาจะรวมกันอีกหรือเปล่า ต้นต้นมะพร้าวนะมีสามแน่นอนแล้วล่ะ สามสามนั่นเป็นนะ
อืม
แต่ถ้าเขาจะแยกเป็นหนึ่งกับสองหรือเป็นสามนี่มีสองประเด็นแล้วก็ ถุงหิ้วนี่ถ้ามองแบบเผินๆนี่คือยังไงต้องหิ้วห้า คนเราจะนับสี่หรือนับสอง ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายละสองคน ก็น่าจะเป็นเซตกลุ่มเลขอยู่ประมาณสัก เลขคงอยู่กลางๆอ่ะไม่สูงไม่ต่ำนะน่าจะอยู่โซนกลางๆอ่ะอืมก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
จะก้าวมาอีกหรือเปล่านี่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปเจาะเจาะเจาะคัมภีร์เราอีกรอบ
อันนี้เกริ่นให้เป็นน้ำจิ้มกัน
น้ำจิ้มก็มีแค่เบื้องต้นน่ะ
อืม
มีเลขสาม เลขสอง เลขสี่เลขห้านะเบื้องต้น ก็สองสามสี่ห้าอยู่โซนนี้ แต่ทีนี้เราจะไปต้องต้องไปแปลนัยยะความหมายเขาว่าเขาหมายถึงอะไรสักอย่างก่อน เพราะงวดนี้นามไม่บอกนะบอกว่าโครงการตามนโยบายรัฐบาล เราก็เจอบ่อยนะโครงการนี้ ส่วนมาก ส่วนมากโครงการแบบนี้จะมาส่วนมากการช่วยเหลือเนี่ยเบื้องต้นก็ของรัฐของรัฐแล้วก็ของเจ้ากษัตริย์เราอะ เขาต้องต้องช่วยเหลืออยู่แล้วนี่ก็อาจจะมีอะไร
ครับ
เราต้องไปค้นหาอีกเนาะ
ก็เป็นแค่แนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่ง
คือเบื้องต้นถ้ามาถามจะมีแปดไหมไม่แน่นะต้นไม้อะอยู่บนภูเขาแต่ว่าภูเขาอะ รู้สึกเป็นโอ้นับลูกไม่ได้เลย มันจะมีลายเขาเรียกว่าอะไรนะลายน้ำเหรอ
ครับ
จะมีลายน้ำซ่อนหรือเปล่าผมยังไม่ได้ขยายดู
ก็ลองดูเนาะอันนี้เอาน้ำจิ้มไว้ก่อนวันนี้ทำบุญให้แบบสบาย
น้ำจิ้มไปก่อนเบื้องต้นก็น่าจะสองสามสี่ห้านะเป็นตัวเมนก่อนล่ะ
ๆครับ
เดาเดาแบบรูปเลยนะแบบง่ายๆนะไม่ไม่ยุ่งยากอ่ะสองสามสี่ห้า จะเป็นสิบสองอรหันต์หรือเปล่า
อืม